ฮัลโหล
พี่ค่ะ
กูว่าละ
พี่เจ็บ
กูว่าละ
พี่บีเจ็บแผลเลือดเต็มแขนยันขา
เจ็บอะไร อยู่ที่ไหน
อยู่ไหนก็ไม่อยู่
ส่ง GPS มาเดี๋ยวนี้
เจ็
เออรู้แล้วส่ง
บ
GPS มาเร็ว
ไหนมา
บีบี เนี่ยอ๋อ
เจ็บโอ้ย พี่ค่ะ
โอ้กู เอา
โอ้ย โอ้พี
อันนี้ลูกคุณป่ะครับ
่
อ่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับโอเคชนแล้วผมบอกว่าไปส่งโรงพยาบาลมาเขาบอกรอปะปี
อ๋อ ไป ขึ้นรถ
เจ็บค่ะพี่ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
ไปขึ้นรถเร็ว
เล่าให้ฟังด้วย
อ่ะ อ่ะ
อ้าว
กูต้องมาเจออะไรตะภาพ
แต่ภาพ
อ่ะโอเค
แต่ภาพ
ว่าไง
ก็คือ บีบีขอไปกับคุณลุนเพชร
อ่าฮะ
แล้วทีนี้
บีบีขับรถเป็นไหม
ไม่เป็นบีบีอายุ10 ขวบ
ไม่คือป้าจะพาไปป้าจะไปพาวรถแล้วเดี๋ยวป้าจะให้บีบีขับรถคันนี้กลับโอเคไหม
โอ้ยดูสภาพ
เออ ป้าเชื่อว่าบีบีทำได้
บีบีฟังบีเล่าก่อน
อ่าโอเคว่ายังไงสิ
ขับรถไปขอขับรถไปกับคุณลุนได้ไหม
ขับรถไปกับใครนะเท็กซัส
คุณเพชร
อ่า
แล้วก็ทีนี้คุณลุนเพชรไปส่งผู้ชายสองคน
อ่า
ขากลับใช่ไหม
เออ